ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาพบกับสมาชิกใหม่ของเรานะครับก็คือน้องกระต่ายที่ผม ไปซื้อมาเมื่อวันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ โปรแกรมตัดต่อมันไม่ดีนะครับวันนี้ก็ยัง <laughs> ยังไม่ดีนะครับไม่ได้อัพอัพนะครับ ก็ ชมคลิปดิบๆกันไปก่อนนะครับเนี่ยครับก็ ตอนนี้นะครับกระต่ายก็อายุน่าจะ สามสัปดาห์แล้วนะครับเนี่ยครับโตไวมากนะครับสามตัวนะครับ เขาเริ่มกินแล้วนะครับเริ่มกิน กินผักบุ้งกินมะละกอมะละกอนี่เขาชอบมากนะครับมะละกอสุกนี่ครับตัวนี้ครับแปลกกว่าเขานะครับ นี่ครับ เนี่ยครับโตไวมากครับนู่นครับพ่อแม่เขาผสมกันอีกแล้วนะครับ น่าจะเร็วๆนี้น่าจะมีอีกคอกนึงนะครับ อันนี้ก็กระต่ายสายพันธุ์บ้านๆนะครับกระต่ายบ้านนะครับ กระต่ายแฟนซีนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเริ่มโตขึ้นแล้วนะครับ โตไวเหมือนกันนะครับยังไม่ถึงเดือนนะครับแต่ที่ผมซื้อมานี่เป็นกระต่าย สายพันธุ์โปลิสนะครับ น่าจะใช่นะครับสายพันธุ์โปลิสนะครับ ก็เดี๋ยวดูดูวันนั้นมีหลายสายพันธุ์มากนะครับมีฮอลแลนด์มี อะไรไม่รู้ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ นี่ครับ ที่แต่ที่เอามาเป็นโปลิสนะครับสีก็สวยอยู่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับมันตัวโตกว่านี้นะครับเดือนกว่าๆนะครับหย่านมแม่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันน่าจะโตกว่านี้น่าจะต่างกันสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ แต่ที่นั่นนี่เขาเลี้ยงแบบเพาะและขยายพันธุ์เลยนะครับเขา แยกตัวเมียกับตัวผู้ไว้เลยนะครับ ก็คือตัวเมียผสมเสร็จเขาก็เอาไปใส่กรงนึงนะครับแล้วก็เกิดมา แบบ แยกกรงเกิดเลยนะครับ เขาก็ เพาะหลายสายพันธุ์มากนะครับหนูนะครับมีหนูด้วยนะครับวันนั้นนะครับเป็นหนูตะเภากับหนูขวัญนะครับเดี๋ยวผมดูดูก่อนนะครับหนูตัวไม่แพงนะครับตัวร้อย ห้าสิบบาทสองร้อยบาทนะครับ หนูนะครับตัวหนึ่งนี่ก็ ไม่ใช่ตัวโตนะครับก็คือตัวที่หย่านมแล้วนะครับประมาณทักสัก สามสัปดาห์สองสัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนประมาณนี้ครับสองสามร้อยนะครับ ร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยนะครับประมาณนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมมานี้นะครับ พาไปชมลูกกระต่ายที่เราซื้อมานะครับ อยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างใน นี่ครับ นี่ครับเขาชอบกินมะละกอนะครับผมสั่งเอามะละกอมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดูนะครับข้างในนะครับ ไปดูลูกกระต่ายกันครับ นี่ครับบริเวณนี้ผมก็ทำการขุดนะครับขุดเปลี่ยน ปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับ นี่ครับ แล้วก็บริเวณนี้ครับ เดี๋ยวจะขุดไปถึงนู่นเลยนะครับ ไปครับไปดูกันครับ ผมขังไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำบริเวณตรงนู้นนะครับตรงข้างๆของอันนี้ครับ ข้างๆเต่านะครับเนี่ยเดี๋ยวผมยื่นกล้องเข้าไปนะครับนี่ครับ สีนี้นะครับ สีน้ำตาลสีเทานะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเมื่อวานนะครับ ผมลองปล่อยดูแล้วนะครับ มัน มันโดนตัวใหญ่รังแกนะครับ ก็คือไล่นะครับ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าจะทำคอกแบบไหนนะครับ ตัวสีขาวกับ สีขาวกับสี ออกเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เนี่ยครับ สองตัวครับตัว ตัวโตพอได้นะครับ ประมาณนี้ครับ เขาขายไม่แพงนะครับ เขาขายประมาณสามสี่ร้อยเองนะครับ เนี่ย หูสั้นครับ พันหูสั้นแล้วก็มีแบบหูตกนะครับ ถ้าเป็นหูตก จะแพงกว่านะครับ กระต่ายพันหูตกนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็น ผู้เมียนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ คาดว่านะครับคาดว่า แต่ผมปิ้นปิ้นดูแล้วนะครับ ผมก็ ดูมันน่าจะ แต่เขาบอกเป็นตัวเมียทั้งคู่นะครับ นี่ เดี๋ยวค่อยจับดู ดูอีกทีนึงครับ มัน มันไม่ค่อยแหนะครับ กระต่ายของที่ผมซื้อมานะครับ สามารถจับเล่นได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมเอานี้พิงไว้ก่อนนะครับ กลัวเขาจะออกแล้วก็ ไอเรื่องของเรื่องกลัวไอพวกหมาน้อยอ่ะมันมาวนๆเวียนๆอยู่เนี่ยครับ ก็เลยเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำพื้นที่ให้ใหม่นะครับ ก็ ไม่แน่ก็ จะเลี้ยงสายพันธุ์นี้เลยนะครับ กระต่ายพันธุ์โปลิสนะครับโปลิสแล้วก็อันนั้นก็น่าจะเดี๋ยวแบ่งๆให้คนที่สนใจไปเลี้ยงดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะครับ อาจจะทำสองกรงก็ได้นะครับ ก็จะทำทั้งกระต่ายป่า เอ้ยไม่ใช่ครับ กระต่าย กระต่ายบ้านแล้วก็กระต่ายโปลิสนะครับ เนี่ยครับ ก็โตไวนะครับโตไวสำหรับอาหารนะครับ เป็นอาหารกระต่ายครับ ผมซื้อมาแล้วครับ ก็ให้เด็กๆพวกนั้นกินด้วยนะครับ เนี่ยครับ เป็นอาหารกระต่าย ซื้อมาโลหนึ่งโลนะครับ โลนิดๆนะครับ หนึ่งกิโลกรัมนะครับ แล้วก็มีขวดน้ำแขวนให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆดีกว่า นี่ครับ โอ้โห เปิดออกมาเลย นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ไม่โฟกัส จะมืดๆนะครับ ผมบังบังแสงอยู่ครับ ครับ ตัวสีขาวหนึ่งตัวนะครับ สี สีออกน้ำตาลน้ำตาลอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่เป็นสมาชิกใหม่ของเรานะครับ ครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปปล่อยอีกรอบนึงนะครับ ไม่แน่ผมจะกลับไอ้จับพ่อแม่เขาขังนะครับ จับพ่อแม่เขาขังแล้วก็ปล่อยเด็กๆอยู่ด้วยกันนะครับ ตัวพ่อแม่พันธุ์นี่ก็คือให้เขาผสมแล้วก็ออกลูกมาอย่างเดียวนะครับ แล้วแล้วก็ให้เด็กๆอยู่ในคอกใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ไม้มาทำคอก คอกผสมให้พ่อแม่พันธุ์ดีกว่านะครับ เออท่าน สมาชิกแต่ละท่านนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าควรจะให้พ่อแม่เขา ไปอยู่ ไปอยู่ไอ้กรงผสมหรือ หรือว่าปล่อยให้เขาอยู่แบบนั้น แล้วก็แยกกรง แยกกรงสายพันธุ์นี้ไปเลยนะครับ แต่ผมก็มีสองจิตสองใจนะครับ ก็อยากจะเพาะสายพันธุ์นี้ อีกสายพันธุ์หนึ่งเลยนะครับ ไม่อยากไปรวมนะครับ เดี๋ยวดูดูอีกทีนึงครับ มันเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แปลงได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่า เรามี วัดวัสดุอุปกรณ์นะครับ มีไม้นะครับ โอ้โหไก่ร้องครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณนี้ครับ อันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บกวาดพื้นที่นะครับ นี่ครับกรงน้องเต่าซูคาต้านะครับ อันนี้อันนี้เป็นเม่นนะครับ เม่นหมกอยู่ในฟางนะครับ แต่เต่าซูคาต้าอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้แค่ทดลองให้อยู่เฉยๆนะครับ นี่ครับ มีแผ่นอะคริลิกใส เปิดได้นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมีหลังคาครับ อันนี้ทดลองอยู่นะครับ ทดลอง อยู่ข้างในนะครับ หมกฟางอยู่นู่นครับ เต่าซูคาต้าครับ อันนี้ก็เป็นถาดอาหารแช่น้ำเขานะครับ เนี่ยมีบันไดขึ้นด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเก็บกวาดอีกทีนะครับ ผมเพิ่ง เพิ่งย้าย คอกมานะครับนะครับ อันนี้แช่อาหารไว้ให้กินอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเก็บกวาดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบริเวณของเต่าน้ำนะครับ เนี่ยครับ แต่เดี๋ยว เอาปูนมากวาดๆนะครับ ให้มัน ให้มัน แบบว่ากบกบตรงนั้นนะครับ แล้วก็ยาขอบให้ให้มันอยู่น้ำนะครับ แล้วก็จะมีการปลูกเป็นป่านะครับ บริเวณนี้ครับ ข้างหลังนะครับ เป็นป่าให้มันดูแบบทึบๆอุดมสมบูรณ์สักหน่อยนะครับ นี่ครับ อยู่ไหนแล้ว โอ้โห อยู่นู่นครับ เดี๋ยวผมก็เก็บกวาดนะครับ อันนี้เอาฟางมาให้เขาแอบนะครับ เดี๋ยวจะมีถ้ำให้เขาอยู่นะครับ จะทำถ้ำให้เขาอยู่ครับ ก็จะเป็นกระถางเก่านะครับ แล้วก็มา เจาะเจาะรูนะครับ ให้เขาไปแอบ เต่าที่เขาชอบแอบนะครับ อันนี้เป็นประตูนะครับ เราสามารถเอาออกได้นะครับ ให้เต่าลงไปเล่นข้างล่างนะครับ นี่ครับ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ อันนี้ผมแค่เอามาลองๆให้เขาอยู่นี่เฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะมี แผ่นรองอีกนะครับ น่าจะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะใช้เป็นอะไรนะครับ แผ่นรองไม้เนี่ยครับ เพื่อ เพื่อคล้ายๆแบบว่าป้องกัน ป้องกันการอันนี้ครับ ไอ ความชื้นนะครับ จากไม้ครับ บางทีอาหารน้ำมันหกอย่างเงี้ยครับ ลองดูก่อนว่าฟิวเจอร์บอร์ดหรืออะไรดีนะครับ นี่ครับ น้องเม่นของเรานะครับ <laughs> หมกอยู่ในนี่ครับ อยู่ในฟางนะครับ อยู่ในนี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ เม่นนี่ก็เดี๋ยว น่าจะใช้ฟางเนี่ยครับ ขี้เลื่อยนี่ผมกำลังติดต่อนะครับ จะไปหาอยู่นะครับสำหรับขี้เลื่อย ก็หลายๆท่านบอกว่าต้องใช้ขี้เลื่อยจะดีนะครับ เนี่ยครับคอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆข้างนอกครับ ไอ้พวกนี้ครับมันมาวนเวียนอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับมาวนเวียนข้างห้องกระต่ายนะครับ แต่กระต่ายออกไม่ได้หมาก็เข้าไปกัดไม่ได้นะครับ เราจะพอไปดูกระต่ายน้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับกระต่ายน้อยครับตัวไวมากนะครับ หายไปอยู่ในนู่นครับอีกตัวนึงครับ ไปแทะ แทะรูปปั้นเต่าอยู่นู่นครับ นี่ครับ ดูครับ ดูดูไอ้ตัวไอ้ป้อมครับวนๆครับ พ่อแม่พันธุ์นี้ผสมอีกแล้วนะครับ คาดว่าจะออกเร็วๆนี้นะครับ <laughs> ดูครับดู เดี๋ยวเจอไอ้บุญรอดจัดการนะครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะ ทำการแยก ห่านนะครับ ไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ห่านกับน้องจ่อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นไก่งวงในคิวต่อไปหรือเปล่า ตอนนี้ห่านก็ไข่แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพามาอัปเดตไข่ห่านนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ สองสาม ฟองนะครับ ห่านเริ่มไข่แล้วครับ ดูไอ้ตูครับไอ้ตู <laughs> มันจ้องจะขัดกระต่ายนะครับ แต่นี่มันเป็นลวด ลวดหนึ่งชั้นนะครับ ตะข่ายหนึ่งชั้นนะครับ แอบ ตอนนี้มันยังโดดข้ามไม่ได้นะครับ โดดขึ้นข้างบนไม่ได้นะครับ ผมก็เอานี้มาทำเทียมแอบให้เขานะครับ นี่ครับน้องกระต่ายวันนี้ก็พามาเยี่ยมชมฟาร์มยามเย็นนะครับ มาชมสมาชิกใหม่ของเรานะครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองปล่อยนะครับ ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่าปฏิกิริยาของตัวใหญ่นะครับ มันจะทำร้ายกระต่ายใหม่เราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะมาถ่ายให้ชมนะครับ ถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ ก็เป็นกระต่ายสายพันธุ์โปลิสนะครับ เห็นเขาบอกว่าโปลิสนะครับ ตัวละสามร้อยบาทนะครับ ไม่แพงนะครับ แถวนี้เขาขายไม่ขายไม่ค่อยแพงนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับ แต่อยู่ต่างอำเภอผมนะครับ ห่างกันประมาณ ประมาณห้าสิบโลนะครับ จากจากผมไปอำเภอปางศิลาทองนะครับ นี่ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม ไอ้มันนี่เป็นไหนวะ มันนี่หายไปเลยครับ นี่กระต่ายน้อย